สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เเราจะมาเรียนกันในเนื้อหาของกฎหมายแพ่งบางส่วนนะคะบางส่วนก็ยังไม่ได้เรียนใน อี พี นี้ค่ะกฎหมายแพ่งเนี่ยนะคะมันจะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลต่อบุคคลนะคะไม่ได้กระเทือนไปยังส่วนรวมทีนี้กฎหมายแพ่งอันแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของกฎหมายแพ่งเกี่ยวกับบุคคลนะคะแต่ละประเภทว่าเป็นยังไงบ้างใครมีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ในการ ทำนิติกรรมสัญญาอะไรตามกฎหมายนะคะทีนี้เนี่ยมาดูเรื่องของกฎหมายแพ่งเนี่ยมันจะแตกต่างจากกฎหมายอาญาตรงที่ว่ากฎหมายอาญาเนี่ยเวลาเราตัดสินคดีแล้วเนี่ยเวลามีคนทำความผิดแล้วถ้ากฎหมายไม่ได้บัญญัติว่าเป็นความผิดและไม่ได้กำหนดโทษไว้นะคะเราถือว่าจำเลยบริสุทธิ์ค่ะเพราะฉะนั้นจะไม่ถูกลงโทษตามหลักกฎหมายอาญานะคะแต่หลักกฎหมายแพ่งไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะว่าถ้ากฎหมายแพ่งเนี่ยนะคะถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วไม่มีหลักกฎหมายในการตัดสินไม่มีตัวบทกฎหมายที่ใช้ตัดสินเนี่ยสิ่งที่เราจะใช้ตัดสินนะคะมาพิจารณาคืออันแรกคือเรื่องของจารีตประเพณีมาดูก่อนว่าจารีตประเพณีตัดสินเรื่องนี้ไว้อย่างไรค่ะถ้าไม่มีจารีตประเพณีให้ใช้กฎหมายใกล้เคียงอย่างยิ่งถ้าไม่มีกฎหมายใกล้เคียงอย่างยิ่งให้ใช้กฎหมายทั่วไปเพื่อสรุปว่ากฎหมายแพ่งยังไงยังไงต้องตัดสินค่ะกฎหมายอาญาถ้าไม่มีกฎหมายกำหนดไว้ก็ไม่ต้องตัดสินนะคะทีนี้หลักกฎหมายแพ่งอันแรกก่อนนะคะคือเรื่องของสภาพบุคคลค่ะว่าสภาพบุคคลเนี่ยเริ่มเมื่อใดสภาพบุคคลนั้นเริ่มเมื่อคลอดและอยู่รอดเป็นทารกนะคะคลอดแล้วต้องไม่ตายนะคะคลอดและอยู่รอดเป็นทารกค่ะจะสิ้นสุดสภาพบุคคลเมื่อตายตายจะมีสองอย่างคือตายธรรมดาอย่างเช่นป่วยตายเป็นเอดส์ตายรถชนตายนี่คือตายธรรมดาตายแบบที่สองเขาเรียกตายสาบสูญค่ะ สาบสูญก็มีสองกรณีคือสาบสูญกรณีปกติเนี่ยนะคะก็คือไปจากภูมิลำเนาโดยไม่ทราบข่าวคราวเป็นเวลาห้าปีหายไปเลยห้าปีไม่มีข่าวคราวใดๆนะคะและกรณีพิเศษคือกรณีที่เราบุคคลนั้นไปอยู่ในเหตุการณ์พิเศษอย่างเช่นไปเที่ยวจังหวัดภูเก็ตตอนเกิดเหตุการณ์สึนามิ ตรงนี้ถ้าหายไปสองปีผู้มีส่วนได้เสียก็มีสิทธิ์ในเรื่องของการไปยื่นคำร้องขอให้บุคคลนั้นเป็นคนสาบสูญได้ค่ะการเป็นคนสาบสูญเนี่ยนะคะ ผู้มีส่วนได้เสียนะคะเมื่อ เขายื่นคำร้องให้บุคคลนั้นเป็นคนสาบสูญแล้วนะคะทรัพย์สินต่างๆของผู้สาบสูญก็สามารถจำหน่ายจ่ายแจกนะคะหรือ คู่สมรสที่ มีชีวิตอยู่ก็สามารถ จดทะเบียนสมรสใหม่แต่งงานใหม่ได้นะคะทีนี้ถ้ากลับมาล่ะคะในเรื่องของการสาบสูญเนี่ยถ้ากลับมาทรัพย์สินเหลืออยู่เท่าใดก็มีสิทธิ์จัดการได้เท่านั้นมันก็มีเหมือนกันกรณีที่คิดว่าคนนี้ตายไปแล้วแต่เขากลับมาภายหลังนะคะนี่คือสภาพบุคคลเริ่มนะคะและสิ้นสุดเมื่อ ตายนะคะเริ่มเมื่อคลอดอยู่รอดเป็นทารกสิ้นสุดเมื่อตายซึ่งตายจะมีสองอย่างนะคะทีนี้ต่อไปนักเรียนดูว่าแล้วนิติบุคคลล่ะคะคืออะไรก็คือบุคคลสมมุติตามกฎหมายค่ะนะคะบุคคลสมมุติตามกฎหมายเนี่ยเขามี สิทธิมีหน้าที่เหมือนบุคคลธรรมดานะคะเว้นแต่ว่าบางเรื่องโดยสภาพทำไม่ได้นะคะ ตัวอย่างเช่นนิติบุคคลสามารถทำนิติกรรมสัญญาได้นะคะสามารถโอนทรัพย์สินให้กับใครก็ได้นะคะ สามารถ ทำพินัยกรรมได้อย่างนี้คือนิติบุคคลทำได้เหมือนบุคคลธรรมดาแต่ถ้าโดยสภาพทำไม่ได้ตัวอย่างเช่นนิติบุคคลก ไม่สามารถสมรสกับนิติบุคคลขอเพราะนิติบุคคลอย่างเช่นเป็นบริษัทกจดทะเบียนสมรสกับบริษัทขอสมรสกับบริษัทขอยังทำไม่ได้นะคะนี่คือโดยสภาพทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ค่ะทีนี้นิติบุคคลเนี่ยนะคะมันจะแบ่งตาม กฎหมายเอกชนกับกฎหมายมหาชนค่ะนิติบุคคลตามกฎหมายเอกชนมีอะไรบ้างตัวอย่างเช่นบริษัทจำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียนสมาคมมูลนิธินะคะส่วนนิติบุคคลตามกฎหมายมหาชนนะคะอย่างเช่นจังหวัดกระทรวงกรมวัดองค์การส่วนท้องถิ่นอย่างเช่นอะไรบ้างคะเทศบาลอบจ อบตใช่ไหมคะ เมืองพัทยากรุงเทพมหานครนี่คือองค์การส่วนท้องถิ่นและองค์การมหาชนอิสระตัวอย่างเช่นการรถไฟแห่งประเทศไทยอย่างเงี้ยเป็นกฎหมายเอ่อเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายมหาชนค่ะให้นักเรียนดูลองดูข้อสอบนะคะถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับบุคคลค่ะนิติบุคคลมีสิทธิและหน้าที่เหมือนกับบุคคลธรรมดาทุกประการจึงตรงนี้เมื่อกี้คุณครูก็บอกว่าเว้นแต่โดยสภาพใช่ไหมคะทำไม่ได้ใช่ไหม อย่างเช่นการหย่าการสมรสอย่างนี้ทำไม่ได้ใช่ไหมสองสภาพบุคคล ของบุคคลธรรมดาสิ้นสุดเมื่อตายแต่เมื่อกี้คุณครูก็บอกว่าใช่จริงตายก็ใช่แต่อาจเป็นสาบสูญก็ได้ใช่ไหมคะข้อสามบุคคลที่ไร้ความสามารถต้องเกิดจากคนที่สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถอันนี้ก็ อันนี้เราจะเรียนในโอกาสต่อไปว่าใช่ไหมนะคะบุคคลไร้ความสามารถต้องเกิดจากศาลสั่ง นะคะอันนี้ใช่นะคะต่อไปข้อสี่นิติบุคคลถูกกำหนดกรอบอำนาจหน้าที่ให้อยู่ในขอบวัตถุประสงค์ของนิติบุคคลนั้นอ่าอันนี้ถูกต้องนะคะข้อห้าบุคคลซึ่งเป็นผู้เยาว์บรรลุนิติภาวะได้แม้อายุไม่ถึงยี่สิบปีบริบูรณ์อ่าอันนี้ทำได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหมอ่าทีนี้ข้อนี้ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องบุคคลเนี่ยนะคะที่มันชัดเจนคือข้อที่ห้าอยู่ๆจะมีบางกรณีที่สามารถเป็น บุคคลบรรลุนิติภาวะได้เนี่ยแต่ถ้าเราเรียนไปเราจะบอกว่าพออายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์แล้วทำการสมรสเนี่ยนะคะมันก็สามารถบรรลุ นิติภาวะด้วยการสมรสได้ค่ะทีนี้ที่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะคะน่าจะเป็นข้อห้าค่ะข้อห้าจริงๆรายละเอียดที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้นั่นคือถ้าเรารู้อย่างละเอียดนะคะเราจะคิดไปไกลเลยว่ามันควรจะตอบข้อไหนนะคะทีนี้ในข้อนี้คุณครูจะเลือกข้อห้าค่ะ ที่บอกว่าอยู่ๆอันนี้ไม่พูดถึงการจดทะเบียนสมรสนะคะก็คืออยู่ๆอายุสิบเก้าจะไปเป็นเอ่อ เป็นจากพ้นจากสภาพผู้เยาว์ไม่ได้นะคะอ่ะทีนี้ต่อไปคำถามข้อที่สองค่ะถามว่าสิทธิ์ของบุคคลเกิดขึ้นเมื่อใดนะคะก็คือเมื่อคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารกนะคะอ่าต่อไปค่ะข้อสามถามว่าข้อใดมิใช่นิติบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ค่ะ อ่าที่นี่ดูนะคะอ่านักเรียนดูว่าถ้าห้างหุ้นส่วนจำกัดสมาคมมูลนิธิเนี่ยนะคะอ่าอันนี้เป็นตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์แต่นักเรียนอาจจะต้องมาเลือกข้อที่หนึ่งกับข้อที่ห้าว่าเอ๊ะมันเป็นบริษัทมหาชนเหมือนกันแล้วจะเลือกข้อไหนมาดูนะคะว่าถ้าเป็นบริษัทขนส่งจำกัดเนี่ยนะคะจัดตั้งขึ้นโดยประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ค่ะ แต่ถ้าเป็นกสทเนี่ยนะคะเขาจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัดค่ะเพราะฉะนั้นนิติบุคคลที่ มิใช่นิติบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ก็น่าจะเป็นข้อห้าใช่ไหมคะคือกสทค่ะ ทีนี้ต่อไปค่ะนักเรียนดูว่า บุคคลเนี่ยจะมีสิทธิสมบูรณ์เมื่อใดเมื่อกี้ครูบอกว่าเมื่ออายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์นะคะเมื่ออายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์เนี่ยนะคะเราจะมีสิทธิสมบูรณ์นะคะทีนี้กรณีอีกกรณีหนึ่งคือเมื่อเราสมรสตอนอายุสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ค่ะ หลังจากสมรสตอนอายุสิบเจ็ดปีบริบูรณ์เราก็จะเป็นผู้บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสนะคะแต่อายุสิบเจ็ดแม้เราบรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสก็ตามเรายังยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะต้องรออายุครบสิบแปดปีก่อนนะคะถึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้งเพราะฉะนั้นยังใช้สิทธิ์ได้ไม่สมบูรณ์เต็มที่เหมือนกับคนอายุยี่สิบ นะคะที่เขาทำได้ทุกอย่างเป็น บุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้วแล้วก็มีสิทธิ์เลือกตั้งไปแล้วนะคะแต่สิบเจ็ด แล้วแต่งงานเนี่ยยังไม่สามารถเลือกตั้งได้ค่ะนะคะทีนี้ต่อไปค่ะบุคคลที่ไม่มีความสามารถตามกฎหมายเนี่ยมีใครบ้างบุคคลแรกที่ไม่มีความสามารถตามกฎหมายคือผู้เยาว์นะคะผู้เยาว์เนี่ยนะคะผู้ทำการแทนเขาเขาเรียกผู้แทนโดยชอบธรรมบุคคลที่สองที่ไม่มีความสามารถตามกฎหมายคือผู้ไร้ความสามารถค่ะผู้ทำการแทนเขาเรียกผู้อนุบาลค่ะบุคคลกลุ่มสามผู้เสมือนไร้ความสามารถบุคคลที่ทำการแทนได้แก่ผู้พิทักษ์ค่ะและผู้ล้มละลายค่ะบุคคลที่ทำการแทนเขาเรียกเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ นะคะอ่าทีนี้ต่อไปเรามาดูว่า แล้วผู้เยาว์เนี่ยนะคะผู้เยาว์นี่คือใครนะคะผู้เยาว์คือบุคคลผู้อายุไม่เกินยี่สิบปีค่ะ นิติกรรมสัญญาที่ทำโดยผู้เยาว์จะมีสถานะเป็นโมฆียะค่ะนิติกรรมสัญญาที่ทำโดยผู้เยาว์จะมีสถานะเป็นโมฆียะคำว่าเป็นโมฆียะในนี้หมายถึงว่านิติกรรมสัญญาที่ทำเนี่ยนะคะเป็นไปได้สองกรณีคือถ้า ผู้แทนโดยชอบธรรมเขาให้สัตยาบันมาให้สัตยาบันซะมาเห็นด้วยซะนะคะ อย่างนี้นิติกรรมนั้นจะสมบูรณ์ตัวอย่างเช่นไปทำสัญญาซื้อขาย จักรยานอย่างนี้นะคะต่อเอ่อมันเป็นโมฆียะแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าขณะทำสัญญาซื้อขายเนี่ยคุณแม่ไปเซ็นเป็นพยานแสดงว่าคุณแม่ให้สัตยาบันโดยปริยายค่ะอย่างนี้มันก็จะมีผลสมบูรณ์ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณแม่ไปบอกล้างล่ะคะคุณแม่บอกว่าไม่ได้หรอกมันเอ่อเอาเปรียบเด็กเกินไปอย่างนี้คุณแม่บอกล้างปุ๊บมันจะกลายเป็นโมฆะเพราะฉะนั้นโมฆียะเป็นไปได้สองทางคือสมบูรณ์และโมฆะนะคะ ทีนี้นิติกรรมที่บางอย่างผู้เยาว์ทำได้ล่ะคะมีไหมมีเหมือนกันค่ะนิติกรรมที่ผู้เยาว์สามารถทำได้นะคะนั่นคือสามารถทำพินัยกรรมได้เมื่ออายุสิบห้าปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะทีนี้ทำพินัยกรรมด้วยตนเองได้นะคะแต่ถ้าเกิดอายุไม่ถึงสิบห้านะคะพินัยกรรมนั้นเป็นโมฆะค่ะไม่ใช่โมฆียะนะคะพินัยกรรมเนี้ยเป็นโมฆะไปเลย นะคะไม่ใช่โมฆียะค่ะกรณีนี้ถึงแม้ให้สิทธิ์เร็วก็ตามนะคะแต่มันจะเป็นโมฆะ นะคะถ้าเกิดเราทำก่อนอายุสิบห้าค่ะต่อไปค่ะนิติกรรมที่เหมาะกับฐานานุรูปอย่างเช่นซื้อของเล็กน้อยนักเรียนไปซื้อของที่โรงอาหารที่โรงเรียนยี่สิบบาทอย่างนี้คือนิติกรรมที่เหมาะกับฐานานุรูปทำได้ค่ะสมบูรณ์ตามกฎหมายนะคะนิติกรรมที่ต้องทำเองเฉพาะตัวอย่างเช่นจดทะเบียนรับรองบุตรค่ะเราเกิดแอบไปมีลูกนะคะการจดทะเบียนรับรองบุตรจะเกิดขึ้นได้เฉพาะเด็กผู้ชายนะคะผู้หญิงไม่ต้องจดทะเบียนรับรองบุตรเพราะว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของเราถ้าเราเกิดลูกตอนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะค่ะทีนี้คำว่าจดทะเบียนรับรองบุตรของเด็กผู้ชายเนี่ยนะคะเขาสามารถทำได้โดยไม่ต้องขออนุญาตผู้แทนโดยชอบธรรมค่ะ ต่อไปนิติกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ผู้เยาว์ฝ่ายเดียวนะคะเดี๋ยวกลับไปนิดนึงตรงนิติกรรมที่ต้องทำเองเฉพาะตัวตัวอย่างเช่นสมมติว่ามี ร้านมาจ้างเราไปถ่ายแบบนะคะแล้วเราจะไปถ่ายแบบนะคะเรา ถือว่านิติกรรมนั้นต้องทำเองเฉพาะตัวค่ะนะคะบางเรื่องที่ต้องทำเองเฉพาะตัวนี่เราทำได้ค่ะนะคะ ต่อไปนิติกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ผู้เยาว์ฝ่ายเดียวค่ะอย่างนี้ ผู้เยาว์ทำได้ตัวอย่างเช่นมีคนยก เงินให้สิบล้านบาทนะคะอันนี้ไม่ต้องขออนุญาตผู้แทนโดยชอบธรรมก็สมบูรณ์นะคะ นิติกรรมนี้เป็นประโยชน์แก่ผู้เยาว์ฝ่ายเดียวนี้มันต้องไม่มีเงื่อนไขนะคะไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆว่าเราต้องไปทำอะไรตอบแทนให้กับผู้ให้ค่ะ นี่คือคำว่าผู้เยาว์ซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่มีความสามารถตามกฎหมายนะคะทีนี้เมื่อกี้ครูบอกว่า นิติกรรมที่ผู้เยาว์ทำไปนั้นมันเป็นโมฆียะทีนี้บางคนแล้วถามว่าแล้วโมฆะล่ะคะเป็นยังไงคำว่าโมฆะเนี่ยนะคะมันจะหมายถึงนิติกรรมที่มีลักษณะดังต่อดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งคือนิติกรรมที่ขัดความสงบเรียบร้อยค่ะอย่างเช่นทำสัญญาว่าจ้างฆ่าคนทำสัญญาไปแล้วเนี่ยนะคะสัญญานี้ขัดความสงบเรียบร้อยหรือสัญญาเกี่ยวกับ จะต้องชำระเงินเมื่อเราเล่นการพนันเสียอย่างเนี้ยขัดความสงบเรียบร้อยเป็นโมฆะค่ะนะคะต่อไปนิติกรรมที่ผิดศีลธรรมตัวอย่างเช่นมีคนว่าจ้างเราไปเป็นเมียน้อยเราทำสัญญาค่ะนะคะสัญญานี้ผิดศีลธรรมเป็นโมฆะค่ะต่อไปค่ะ นิติกรรมพ้นวิสัยตัวอย่างเช่นให้เราเหาะให้ดูโดยไม่มีเครื่องร่อนไม่มีอะไรเลยนะคะไม่มีร่มไม่มีอะไรสักอย่างนะคะแล้วเราก็ตกลงทำนะคะแล้วเผอิญเราก็เหาะได้จริงอย่างเนี้ยนะคะเราไม่สามารถจะให้คู่สัญญาเราปฏิบัติตามสัญญาได้ค่ะเขาบอกว่าถ้าเราเหาะได้นี่จะให้เงิน สามหมื่น นะคะเผอิญเราไปเหาะได้เองอย่างเนี้ยนะคะ ยังไงเราก็มาเรียกร้องเอาเงิน สามหมื่น ไม่ได้ค่ะมันเป็นโมฆะนะคะต่อไปค่ะนิติกรรมที่ผิดแบบก็เป็นโมฆะค่ะตัวอย่างเช่นสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยหนึ่งต้องทำเป็นหนังสือสองต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ถ้านักเรียนไปทำแค่ทำเป็นหนังสือซื้อขายที่ดินทำเป็นหนังสืออย่างเดียวไม่จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แสดงว่าทำไม่ครบองค์ประกอบใช่ไหมคะนิติกรรมนี้ผิดแบบเป็นโมฆะค่ะเป็นโมฆะในนี้ก็หมายถึงว่าเจ้าของที่ดินก็เอาที่ดินกลับไปอย่างเดิมนั่นแหละนะคะแล้วเราก็ต้องคืนเงินเขาค่ะเป็นโมฆะนะคะนี่คือคำว่าโมฆะซึ่งต่างจากโมฆียะค่ะ ทีนี้เรียนดูว่าการบอกล้างโมฆียกรรมเนี่ยนะคะผู้มีสิทธิ์บอกล้างเนี่ยนะคะ ในกรณีของผู้เยาว์ได้แก่ผู้แทนโดยชอบธรรมใช่ไหมคะในกรณีของผู้ไร้ความสามารถก็คือผู้อนุบาลนะคะแล้วในกรณีของผู้เสมือนไร้ความสามารถคือผู้พิทักษ์เนี่ยจะบอกล้างโมฆียกรรมตอนไหนคะต้องทำหนึ่งปีหลังจากรู้ค่ะหรือสิบปีหลังจากการทำนิติกรรมนั้นนะคะนี่คือการบอกล้างโมฆียกรรมค่ะต้องทำในเวลานะคะมิฉะนั้น นิติกรรมนั้นจะสมบูรณ์ตามกฎหมายค่ะ ทีนี้ต่อไปค่ะคำว่าผู้ไร้ความสามารถค่ะผู้ไร้ความสามารถเนี่ยทำนิติกรรมสัญญาใดๆเป็นโมฆียะนะคะผู้ไร้ความสามารถก็คือคนวิกลจริตแต่ต้องเป็นคนวิกลจริตที่ ศาลสั่งนะคะเป็นคนวิกลจริตที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถถ้าไม่มีผู้มีส่วนได้เสียไปยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ศาลสั่งบุคคลคนนั้นก็เป็นแค่ผู้วิกลจริตเฉยๆค่ะไม่ใช่ผู้ไร้ความสามารถทีนี้สิทธิ์ในการทำนิติกรรมสัญญาของผู้วิกลจริตเนี่ยนะคะมันมีผลต่างจากผู้ไร้ความสามารถยังไงเรียนดูนะคะว่ามันขึ้นอยู่กับคู่กรณีที่เราทำนิติกรรมสัญญาด้วยนะคะตัวอย่างเช่นถ้า คู่กรณีของเราไม่รู้เลยว่าเราเป็นคนวิกลจริตสัญญานั้นจะสมบูรณ์ค่ะเขามาทำสัญญาซื้อขายที่ดินกับนายกซึ่งเป็นคนวิกลจริตหน้าตาไม่เหมือนคนวิกลจริตเลยนะคะแล้วบุคคลที่มาทำนี่ก็ไม่รู้เลยคือเป็นคนต่างจังหวัดอย่างนี้สัญญานั้นสมบูรณ์ค่ะแต่ถ้าเกิดผู้ ผู้ที่เป็นคู่กรณีในการทำนิติกรรมนั้นรู้ว่าคนนี้วิกลจริตยังขืนทำอยู่เนี่ยนะคะ นิติกรรมนั้นเป็นโมฆียะค่ะนักเรียนนะคะเป็นโมฆียะเห็นไหมคะ นี่คือคำว่าผู้ไร้ความสามารถต้องศาลสั่งเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ศาลไม่สั่งก็เป็นแค่คนวิกลจริตค่ะทีนี้ต่อไปค่ะ บุคคลเสมือนไร้ความสามารถค่ะบุคคลเสมือนไร้ความสามารถคือบุคคลที่ไม่สามารถจัดทำการงานของตนเองได้หรือจัดการงานของตัวเองไปแล้วนี่จะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียแก่ทรัพย์สินของตนเองหรือของครอบครัวนะคะด้วยเหตุ อาจจะหลายอย่างเช่นกายพิการจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบอย่างเช่นคนเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์นะคะกายพิการนะคะจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบคือไม่ถึงขั้นบ้าแต่บ้องบ้องค่ะสองประพฤติสุรุ่ยสุร่ายเสเพลเป็นอาจินจ่ายเงินวันละ ห้าหมื่น บาทเป็นประจำอย่างนี้นะคะติดสุรายาเมาค่ะทีนี้คนจะเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถได้เนี่ยก็เหมือนกันคือผู้ มีส่วนได้เสียต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลค่ะให้ศาลสั่งให้คนนี้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถนะถ้าสั่งแล้วนะคะ เขาถึงเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถค่ะทีนี้ผู้จัดการแทนเขาคือใครคะผู้พิทักษ์ใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนสังเกตดูผู้เสมือนไร้ความสามารถกับผู้ไร้ความสามารถแตกต่างกันตรงที่ว่าผู้เสมือนไร้ความสามารถเนี่ยนะคะทำนิติกรรมสัญญาได้ทุกอย่างค่ะสมบูรณ์ แต่เว้นแค่สิบเอ็ดอย่างนักเรียนกลับไปดูเมื่อกี้ว่าถ้าคนไร้ความสามารถเนี่ยทำนิติกรรมสัญญาใดๆไม่ได้เลยนะคะ แต่คนเสมือนไร้ความสามารถทำนิติกรรมสัญญาทุกอย่างได้สมบูรณ์หมดค่ะ นะคะแต่มียกเว้นแค่สิบเอ็ดอย่างเท่านี้ค่ะ สิบเอ็ดอย่างเนี่ยเขาไม่สามารถทำนิติกรรมสัญญาสิบเอ็ดอย่างนี้ได้ซึ่งในระดับของนักเรียนเนี่ยนะคะเราคงไม่ต้องจำว่าสิบเอ็ดอย่างมีอะไรบ้างแต่คุณครูให้รู้ไว้ว่าถ้าไปทำนิติกรรมสัญญาสิบเอ็ดอย่างนี้ถึงเป็นโมฆียะนะคะแต่ไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นคนเสมือนไร้ความสามารถจดทะเบียนสมรสได้ไหมในเมื่อมันไม่อยู่ใน หนึ่งถึงสิบเอ็ด นี้ก็คือสมบูรณ์ค่ะ นะคะอ่ะนี่คือคนเสมือนไร้ความสามารถค่ะ อยู่ในความดูแลของผู้พิทักษ์นะคะผู้พิทักษ์ไปจัดการทุกอย่างให้ทีนี้ถ้าเป็นบุคคลล้มละลายล่ะคะก็คือบุคคลธรรมดาที่มีหนี้สินเกินหนึ่งล้านบาทบางคนบอกว่า เอาแล้วบางคนมีหนี้สินเป็นร้อยล้านทำไมไม่ใช่คนล้มละลายเพราะเขาสามารถชำระหนี้ได้ค่ะหนี้สินเกินหนึ่งล้านบาทแล้วไม่สามารถชำระหนี้ได้นะคะหรือนิติบุคคลหนี้สินเกินสองล้านบาทแล้วไม่สามารถชำระหนี้ได้อย่างนี้นะคะ มันจะต้องมี เจ้าหนี้คนใดคนหนึ่งไปยื่นฟ้องต่อศาลนะคะฟ้องบุคคลนี้เป็นคนล้มละลายเพราะฉะนั้นถึงแม้เรามีหนี้เยอะก็ตามถ้าไม่มีคนฟ้องต่อศาลเราก็ยังเป็นคนธรรมดาไม่ใช่คนล้มละลายนะคะคนล้มละลายนี้ผู้ทำนิติกรรมสัญญาแทนถ้าเขาล้มละลายไปแล้วเขาเรียกเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ค่ะ ที่นี้เราเรียนลองดูคำถามนะคะบุคคลที่ศาลมีคำสั่งแต่งตั้งให้ดูแลคนไร้ความสามารถในทางกฎหมายเรียกผู้ไร้ความสามารถต้องเป็นผู้อนุบาลใช่ไหมคะผู้อนุบาลนะคะอ่าทีนี้ต่อไปค่ะนายเก่งอายุสิบแปดปีต้องการซื้อรถจักรยานยนต์จึงทำสัญญาซื้อขายกับร้านค้าโดยลำพังเขาอายุสิบแปดนะคะสัญญาดังกล่าวเป็นโมฆียะค่ะเพราะว่าจักรยานยนต์ถ้าจักรยานเราอาจจะดูว่าราคาสักกี่บาทสองร้อยบาทหรือเปล่าอย่างเนี้ยนะคะอาจจะ มีโอกาสสมบูรณ์ได้คือเหมาะกับฐานานุรูปนั้นได้แต่อันนี้จักรยานยนต์ไม่น่าจะเหมาะกับฐานานุรูปนะคะต่อไปค่ะข้อใดกล่าวถึงผู้เยาว์ได้ถูกต้อง หนึ่ง ผู้มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ สอง ชายหญิงที่สมรสกันเมื่ออายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ อันนี้พ้นสภาพผู้เยาว์ไปแล้วใช่ไหม สาม ผู้เยาว์สามารถรับการให้โดยเสน่หาได้โดยลำพัง ได้ไหม ได้ใช่ไหมคะ แต่ต้องไม่มีเงื่อนไขนะคะ สี่ ผู้เยาว์สามารถซื้อจักรยานเพื่อไปโรงเรียนได้โดยลำพัง อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า จักรยานนั้นราคาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นยังทำไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นผู้เยาว์เนี่ย ฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องน่าจะหมายถึงข้อสามรับการให้โดยเสน่หาโดยลำพังได้นะคะ แต่คุณครูย้ำไว้ว่าต้องไม่มีเงื่อนไขนะคะ ว่ารับไปแล้วคุณต้องไปทำอย่างโน้นอันทำโน่นทำนี่ตอบอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อเจ็ดถามว่านิติกรรมใดที่ผู้เยาว์สามารถทำได้โดยลำพัง นะทำได้โดยลำพังอะไรคะทำสัญญาค้ำประกันไม่ได้ทำสัญญากู้ยืมเงินไม่ได้รับการให้โดยไม่มีค่าตอบแทนอันนั้นคือไม่มีเงื่อนไขได้ทำการสมรส ได้ก็ตอนอายุเท่าไหร่คะสิบเจ็ดใช่ไหมคะอายุสิบเจ็ดโน่นอ่าอันนี้เขาถามถึงผู้เยาว์โดยทั่วไปก็จึงไม่ได้นะคะตอบคำนี้เอ่อข้อนี้ต้องตอบที่ข้อสามค่ะข้อสามนะคะต่อไปค่ะคำว่านิติกรรมกับนิติเหตุต่างกันยังไงนะคะนิติกรรมหมายถึงการกระทำของบุคคลซึ่งเกิดจากการแสดงเจตนาของบุคคลนะคะโดยสมัครใจและชอบด้วยกฎหมายค่ะต้องสมัครใจและชอบด้วยกฎหมายนะคะคนทำต้องสมัครใจนะคะและชอบด้วยกฎหมายโดยมุ่งโดยตรงจะให้ก่อสิทธิ์นะคะโอนสิทธิ์เปลี่ยนแปลงสิทธิ์สงวนสิทธิ์หรือระงับสิทธิ์ค่ะอันใดอันหนึ่งก็ได้นะคะนี่คือคำว่านิติกรรมค่ะนิติกรรมมีสองอย่างคือนิติกรรมฝ่ายเดียวและนิติกรรมสองฝ่ายนิติกรรมฝ่ายเดียวอย่างเช่นการทำพินัยกรรมค่ะนะคะนิติกรรมฝ่ายเดียวทำพินัยกรรมยกสมบัติให้คนโน้นคนนี้นะคะนิติกรรมสองฝ่ายมันจะเรียกว่าสัญญาอย่างเช่นสัญญาซื้อขายสัญญาให้พวกนี้ก็เป็นสัญญาก็กลายเป็นนิติกรรมสองฝ่ายเพราะฉะนั้นถึงแม้เป็นการให้ก็เป็นสัญญาให้เอ่อให้แบบให้โดยเสน่หาก็เป็นสัญญาได้ค่ะนะคะถ้ามันเป็นนิติกรรมสองฝ่ายนะคะ ที่นี้เรียนดูว่าแล้วนิติเหตุล่ะคะนิติเหตุคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอ่อเป็นเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดผลทางกฎหมายนะคะเกิดขึ้นเองโดยอำนาจกฎหมายนอกจากนิติกรรมนะคะอย่างเช่นไปทำการละเมิดเขานะคะหรือการรับมรดกฐานะทายาทโดยธรรมอย่างนี้เป็นนิติเหตุค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนิติเหตุอาจเกิดเองโดยธรรมชาตินะคะอย่างเช่นบรรลุนิติภาวะตอนอายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์อย่างนี้เป็นนิติเหตุค่ะนะคะสองเกิดจากการกระทำของบุคคลอย่างเช่นไปขับรถชนเขาอย่างนี้เป็นนิติเหตุค่ะอ้าวทีนี้นักเรียนลองดูคำถามนะคะ การกระทำใดเป็นนิติกรรมฝ่ายเดียวค่ะข้อหนึ่งนายดำขอโทษขอโทษข้อหนึ่งนายดำทำพินัยกรรมยกที่ดินให้แก่นายแดงสองนายขาวยกที่ดินให้แก่นายเขียวโดยเสน่หาสามนายส้ม ตกลงขายที่ดินให้แก่นายแสดสี่นายม่วงทำสัญญากู้ยืมเงินนายมืดห้านายน้ำตาลจำนำแหวนไว้กับนายน้ำตกอันนี้สัญ นิติกรรมฝ่ายเดียวก็ต้องเป็นทำพินัยกรรมค่ะ ต่อไปค่ะข้อใดเป็นนิติกรรม ข้อใดเป็นนิติกรรมค่ะข้อใดเป็นนิติกรรมหนึ่งเมื่อบุคคลตายทายาทจะได้รับมรดก อันนี้ต้องเป็นนิติเหตุใช่ไหมคะสองขับรถชนคนเดินเท้าต้องรับผิด ใช้ค่าสินไหมทดแทนอันนี้ก็เป็นนิติเหตุค่ะสามเมื่อตกลงนัดเพื่อนไปดูหนังแต่ไม่ได้ไปนี่ก็เป็นนิติเหตุค่ะสี่เมื่อลูกหนี้นำเงินมาชำระพร้อมดอกเบี้ยตามสัญญาอันนี้เป็นนิติกรรมค่ะนะคะทั้งหมดนี้คือ กฎหมายแพ่งบางส่วนนะคะ อี พี หน้าเราจะมาพูดถึงกฎหมายแพ่งเกี่ยวกับครอบครัวและมรดกนะคะใน อี พี นี้ เท่านี้นะคะขอให้นักเรียนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณครูด้วยค่ะสวัสดีค่ะ